สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมรองทรงสูงนะ ตัดแบบเป็นนวลกลืนนะครับช่างใหญ่จะใช้รองฟันเบอร์1นะครับถ่ายขึ้นไปเลย ตัดขึ้นไปเนี่ย เบอร์1ถ่ายขึ้นไปเลย ถ่ายขึ้นไปเลย ถ่ายขึ้นไปเลย ความสูงกรอบสูงกรอบทรงประมาณบนใบหูก็พอนะ ถ้าเราไถสูงขึ้นไปบน สูงไปเลยเนี่ย เขาเรียกว่ามันไม่มีกรอบไม่มีทรงไม่มีฐานไม่มีอะไรเลย คือตัดเน้นสั้นไปอย่างเดียวได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเราจะตัด เก็บตังค์ลูกค้าหรือว่าตัดให้มันสวยงาม ให้มันสามารถเอาไปสอนคนอื่นเขาได้ มันต้องมีหลักมีเกณฑ์มีมาตรฐาน แล้วก็ถ่ายสไลด์ขึ้นไปเนี่ยกรอบทรงมันจะวิ่งเป็นรูปตัวยู สไลด์ขึ้นไปเลย เบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่ง ทำไมช่างใหญ่หยิบเบอร์หนึ่งมาล่ะลองฟันเบอร์หนึ่งเพราะผมลูกค้าสั้นไง ผมลูกค้าสั้นก็เลย ตัดไม่สั้นมากเกินไป เสร็จแล้ว เราใช้เบอร์หนึ่งตัดเสร็จแล้วใช่ไหม ผม 0.5 นะ ตวัดขึ้นไปประมาณสัก1 เซนนะ ตวัด ปัดขวาเสร็จผมออกนะ เนี่ยตัดแค่นี้ก็สวยแล้วเนี่ย เราก็ชมของเราเองอะว่าเออสวยยังวะ ถ้าสวยแล้วก็เราก็ไปทำจุดอื่นเนี่ย ตวัดขึ้นไปประมาณนิ้วนึงก็ได้ ตวัดไปเชื่อมกันเลยเบอร์หนึ่งอะนะมันจะได้สั้น ตวัดขึ้นไป ปัดขวาออก ทีนี้เราก็ เอารองฟันออกนะครับ แล้วก็ไถ มีขนหูอยู่3 เส้น2 เส้นแล้วก็ไถออก ไม่ต้องไปบอกเขานะเราไถไปเลยตรงเนี้ย ไม่ต้องไปขออนุญาตลูกค้านะขออนุญาตไถขนหู2 เส้นนะพี่ลูกค้าไม่ต้องพูดไถไปเลย มันไม่ควรจะเอาไว้อยู่แล้วขนหูไม่มีใครอยากได้ ตัดสินใจไปเลย นะตรงเนี้ย ขมับ นะ ตัดให้มันสั้นตรงเนี้ย หลังจอนไถทิ้งนะ ไถทิ้งไปเลย ตัดให้หมด มันเป็นวิชาชีพชั้นสูงนะ ประธานาธิบดีพระมหากษัตริย์ นายกรัฐมนตรีต้องตัดผมไหม เพราะฉะนั้นเป็นอาชีพชั้นสูง อาวุธที่สามารถเข้าถึงผู้นำได้ ก็คือกรรไกรปัตตาเลี่ยนเห็นไหม ตรงขมับด้านขวา นะตัดแค่นี้ก็สวยแล้ว เหลือเรื่องอะไร เรื่องกรอบทรงทีนี้เรามาจัดการเรื่องกรอบทรง เนี่ยตัวเชื่อมเนี่ย ใช้หวีขาว เก็บรายละเอียด ตัดเขาบิดหวีออกที่หนึ่ง ง้างหวีกลับเพราะว่าผมบริเวณนี้มันเป็นจุดลาดชันเนี่ย ต้องง้างต้องตรงๆอ่ะ เนี่ยเอียงหวี ตัดไปเดี๋ยว แล้วก็ สไลด์ออก ตัวนี้มันดำๆใช่ไหมยังหวีแล้วก็ตัด มา เป็นหลุมไหมหลุมตรงนี้ ตรงนี้สไลด์ สไลด์ สไลด์ ทำไมราคาค่าตัดผมค่าบริการมันไม่เท่ากันอยากรู้ไหม เพราะว่าการออกแบบดีไซน์ รวมถึงฝีไม้ลายมือประสบการณ์มันไม่เท่ากันไง มันราคามันถึงไม่เท่ากัน ไปหาหมอ ไปถอนฟันกับนักเรียนแพทย์ หรือว่าหมอใหม่ๆราคา ไม่แพงนะ แต่พอไปถอนฟันกับอาจารย์หมอราคาแพงนะ เหมือนกันนะ ช่างตัดผมจะมีทั้งผู้ชำนาญงาน ประสบการณ์ใครตัดสวยไม่สวย ลูกค้าจะรู้นะ ค่อยๆเก็บเนี่ยตรงนี้ดำๆใช่ไหม ตั้งหวีขึ้นใช้มุมด้านขวาเนี่ย ไม่ต้องออกนอกหวีนะค่อยๆเก็บนะ เนี่ยพยายามตัดให้มันแรงเงาเป็นกลืนนะจะสวย นะได้ความทุย เนี่ย ค่อยๆตัด นี่ยาว ตั้งหวีขึ้นสไลด์สไลด์ ดูซ้ายขวา นะ ค่อยๆสไลด์ น้ำนิดนึงนะครับฉีดน้ำพอเราได้คีบ นะครับ ทีนี้ ถามว่าเราจะตัด ยังไงให้เขาดูดี ในแบบท่านนี้ผมจะไม่ถามความยาวนะ ผมจะตอบผมจะทำแทนเขาเลย ผมจะตัดไปนิดเดียว เพราะเขา ไม่ชอบสั้นมากผมเดานะ ไม่รู้จริงไหมจะถามพี่ก่อนชอบแบบไหนชอบสั้นหรือชอบพอดีพอดี
พอดีครับ
นั่นแหละถูกแล้ว เดาถูก เพราะถ้ามันสั้นมากมันจะร้อนหัวนะ มันไม่มี ผมบังแดดนะ เลยอะไรเลยนิ้วเราตัดอะไรเนี่ย มาเลยปับ ปับ ปับไปเนี่ย ผมตัดไปเรื่อยนะ ปับ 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 ค่อยๆซอยไปเนี่ย ทีละแถว โค้งนิ้วตามรูปศีรษะนิดนึง โค้งนิ้วตามรูปศีรษะนะ โค้งนิ้ว ปับ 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 เลยนิ้วหนึ่งตัดไปเลยเนี่ย โค้งนิ้ว เลยนิ้วหนึ่งตัดเลย เช็ค เช็ค ตัดแนวขวางแล้วก็เช็คแนวนอนเนี่ย เช็คแล้วเช็คอีก กลัวตัดไม่หมด ผู้ชายความถี่จะตัดมากเร็วกว่าผู้หญิงนะหมายความว่า จะตัดทุกเดือนอ่ะ ส่วนผู้หญิงอ่ะ ทุก3 เดือน
อืม <coughs>
ผู้ชายแทงหูก็รำคาญแล้ว เส้นผมแทงหูนะเกิดความรำคาญ ช่างใหญ่ตัดทุกอาทิตย์
อืม
ผมยาวไม่ทันอ่ะ เพราะอะไรชอบตัดผมชอบตัดผมชอบสบาย เขาเรียกว่าความสุขปิติ คือความสุข ปัจจตังคืออะไรนะพี่
<chuckles> รู้ได้ด้วยตัวเองครับ
ดูได้ตัวเองแปลว่าธรรมะพุทธเจ้าเนี่ย
คน
ต้อง
<laughs>
รู้ได้ตัวเองใช่ไหม
ครับครับครับ
ให้คนอื่นเรียนรู้แทนไม่ได้
อืม ถูกเราก็รู้เองถูกเราก็รู้เอง
ครับพี่จะสื่อถึงใครหรือเปล่า
<laughs> ตัวเองครับตัวเอง
ตัวเองเดี๋ยวให้คนที่ ติดตามพี่มาดูว่าก่อนตัดหลังตัดเป็นไงพี่เอาวิจารณ์หน่อยพี่จะสื่ออะไรกับผมเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อเมื่อกี้
พี่ตัดให้เขาหรือเปล่าก่อนมาเนี่ย
ไม่ใช่
ไปตัดที่ไหนมาไม่ต้องเอ่ยชื่อร้านนะ
ตัด ตัดช่างแถววิภาวดี
อ้าวพี่ว่าที่ช่างใหญ่ตัดไปเนี่ยเป็นไงบ้าง
ดูดีขึ้นค่ะมันเหมือนเก็บทรงอันเดิมของเขามันจะแบบไถขึ้นไปเรียบอย่างเดียวแล้วไปเหลือเหมือนจอมปลวกอยู่ข้างบน
ชอบถูกใจไหม เหรอ
เออ
ก็ขอหวยไปเลยพี่จอมปลวก
เออ <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ตัดพอไล่ลงไปเนี่ยคือด้วยคนเราศีรษะมันไม่เสมอใช่ไหม
มันแบนแบน
อ่า
มันมีเบี้ยวมีแบน
อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ไถเข้าไปเพื่อให้มันได้มันสีมันจะไม่สม่ำเสมอเห็นไหม
มีเอียง ตอนนี้ดูดีขึ้นไหม
ดูดีดูดีขึ้นดูดีขึ้น
ถูกใจไหม
ถูกใจครับ
พี่ว่ามันต่างกันไหมกับ ช่างคนเดิมกับที่ช่างใหญ่ตัดให้
ต่างค่ะ
ต่างเยอะไหม
ก็พอสมควรนะ
อย่าชมช่างใหญ่มากพอแล้วแค่นี้แหละ
ไม่โอเคอยู่
โอ้ย
ไม่ได้ชม
อันนี้เป็นงานสอนการแก้ปัญหาพี่มันเป็นงานแก้
มันโอเคแล้วไงก็บอกว่าโอเค
ทีเนี้ย บางคนก็ไม่รู้เนี่ย หัวพี่เขาอ่ะมีแผล
ครับ
ฟกช้ำดำเขียวอะไรไม่รู้ ถ้าเราตัดเกรียนนะแล้วตัดให้มันเห็นแผลก็ไม่เหมาะอีก
อืม
ลูกค้าจะรู้สึกอายอันนี้เราคิดแทนลูกค้าเลย
โอเค
นะครับเดี๋ยวให้เขาไปทายานะครับให้เขาไปทายาไปทายาไปทำให้มันหายก็พอ
ครับ โอเคได้ครับ
นะครับ
<chuckles>
เอาเนาะ
ดูดีดูดีค่ะ
โดยเฉพาะข้างหลังดูดีเลยใช่ไหม
พี่เชื่อเขาเหรอพี่ เดี๋ยวจะตัด
<chuckles> ยังไม่เชื่อยังไม่เชื่อเดี๋ยว
ขนหูพี่มีอยู่ข้างเดียวฝั่งด้านซ้ายสองเส้นนะผมก็เลยมาแอบดูข้างด้านขวาว่ามีไหมไม่มีนะพี่
อืม อืม
ไม่มีก็ไม่เป็นไรที่นี้ก็ตัดพวกขนอ่อน ตัดขนอ่อน ตัดขนอ่อน ออกให้ลูกค้านะ ตรงนี้เราก็ กัดนิดนึง barber เอาลูกค้าไปกันขอบกันจรโกนหนวดโกนเครานะส่วนลูกค้าซาลอนก็เอาลูกค้าไปสระผม
อืม
เอาไปเซ็ตผม setting นะทรงนี้ศีรษะนี้ช่างใหญ่ไม่ได้ สระผมให้ดูไม่ได้กันขอบให้ดูและไม่ได้เซ็ตผมให้ดูนะให้ดูแค่นี้แหละเอาไปพัฒนาไปต่อยอดฝีมือกันเอง ชมแล้วก็ช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์ด้วยเอาไปให้ลูกศิษย์ลูกหา ช่างตัดผมรุ่นน้องในอนาคตอีก5 ปี 10 ปี100 ปี นะครับถ้าช่างใหญ่ตายไปแล้วเนี่ยก็ขอให้วิชาเนี่ย เอาไปต่อยอดเอาไปทำมาหากินนะพัฒนาประเทศชาติพัฒนาเศรษฐกิจ ให้ทุกคนมีอยู่มีกินนะให้ทุกคน มีวิชาเลี้ยงครอบครัวนะ เพราะวิชาเนี่ย ทั้งอยู่ในตำรา อยู่ใน ตำรานะครับแล้วก็ การออกแบบดีไซน์จากประสบการณ์ แล้วก็หน้างานเป็นหลักนะเห็นไหมมันชื่อรองทรงสูงทุยสูงถ่ายแบบนวลกลืนเป็นธรรมชาติไม่ขาวไม่เกรียนนะสวยๆนะครับซาแนวซาลอนนะ barber ก็ตัดได้ขอบคุณนายแบบขอบคุณลูกค้าที่อนุญาตให้ถ่ายคลิปวิดีโอขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะขอให้ เฮงๆรวยๆนะครับงวดหน้าให้ใส่สร้อยสัก5 เส้นนะ เส้นละ10 บาทนะ50 บาทไปคูณแล้วกันขอบคุณครับผมก็คือ บ๊ายบาย